รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็น เนื้อเต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆของจอยค่ะ เพราะว่าจอยจะได้มาเยี่ยมชมรวมถึงรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเรื่องหีบศพค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าสุริยาหีบศพไหมคะแล้ววันนี้ค่ะจอยก็ได้มีโอกาสนะคะ มาพูดคุยกับเรียกว่าเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะคะ ของสุริยาหีบศพค่ะ เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ปุ๊กสุริยาหีบศพ
ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ปุ๊กแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ๊กสุริยาหีบศพนะคะ ก็สุริยาหีบศพเนี่ยที่นี่เป็นที่แรกอะค่ะที่ original เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ถนนพรานนกใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เห็นว่าเปิดมาตั้งแต่
ตั้งแต่พอตอนหลังเนี่ยเราจะมาใช้คำว่าสุริยาหีบศพ 2499 พรานนกศิริราช
อ่า มีคำว่า2499บอก
ใช่ เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นว่าของเราเนี่ยเป็น
ว่าค่ะ
original แล้วก็เปิดมายาวนานหลายสิบปีมากแล้วอะค่ะ
ค่ะคือที่นี่คือเป็นเรียกว่าเป็น
ที่นี่
original เลย
เป็นต้นกำเนิดเลยค่ะ
ต้นกำเนิด
ใช่ขนลุกไหมคะ
คนลุก แล้วแบบว่าตึกนี้อยู่มา
<laughs> เป็นต้นกำเนิด อยู่มาตึกนี้อยู่มายาวนานมากค่ะหลายสิบปีแล้วตั้งแต่พี่ปุ๊กแบบเพิ่งเกิดอะเพิ่งเกิดอะ
โอ้ ค่ะ ไม่ใช่แค่หลายสิบปีค่ะ 2499นี่ก็เกือบ 60
60 ค่ะ เกิดมาก็เห็นตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า อย่างคนจีนเขาจะเรียกเป็นอากงอาม่า
อากงอาม่า
แล้วก็มารุ่นคุณพ่อ แล้วพอตอนเราเล็กๆอ่ะเราก็เห็นอากงกับอาม่าก็ทำก็จะแบ่งพื้นที่เป็นมีช่างไม้
ค่ะ
มีการตอกหีบนะ แล้วก็มีการทำลาย
ค่ะ
ก็ทีนี้มันก็มีการพัฒนาขึ้นไปว่าอาจจะเป็นรูปแบบเป็นยังไงให้มันสวยงามขึ้นให้เหมือนกับว่าไม่น่ากลัวเนาะ
อ่าฮะ เออค่ะ
เหมือนกับว่าพอคนจากไปแล้วก็นอนในโรงแล้วก็พอคนที่ญาติพี่น้องที่เขามาฟังสวด
อืม
ให้บรรยากาศที่มันดูอบอุ่นให้ดูดีขึ้น
อ่า ค่ะอ่า เหมือนทางทีมงานบอกว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แบบว่าสุริยาหีบศพเราได้ยินคำว่าสุริยาหีบศพเนี่ยมายาวนานมาก
ค่ะ
เรียกว่าต้นกำเนิดเนาะก่อนจะมาเนี่ยคิดว่าอุ๊ยมันน่ากลัวมากเราจะต้องคิดว่าแบบมันต้องแบบ
ตอนนี้กลัวไหมคะ
เออมันดูแบบเอ้ยสบายขึ้นไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คิดใช่
ไม่ได้น่ากลัวเนาะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีโรงหลากหลายประเภท
หลายรูปแบบ
อืม
ยิ่งนะตอนนี้ที่คุณจอยมาเห็นรูปแบบของโลงเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมากแล้วเพราะว่าทำให้ดูไม่ว่าจะเป็นสีสัน
อืม ค่ะ
รูปแบบนะคะมันดูเหมือนกับ
ค่ะ
น่านอนจะน่านอนดีไหม
แน่นอน ก็ทันสมัยขึ้น
ค่ะ ตั้งแต่เริ่มที่เราเป็น one stop service มีบริการครบวงจรธุรกิจหีบศพก็เลยเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา
อืม
ที่สุดในชีวิตนะคะก็ได้มีโอกาสรับใช้เบื้องยุคลบาท
ค่ะ อา
นะคะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ได้ทำหีบออกแบบหีบศพถวายตั้งแต่เมื่อครั้งสมเด็จย่า
อ๋อค่ะ
เรื่อยมาเลยค่ะจนกระทั่งสุดท้ายเนี้ยค่ะก็ได้ทำถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ด้วย
พ่อหลวงของเรา
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นบุญมากเลย
เป็นบุญมากที่สุดเป็นเกียรติยศของวงตระกูลเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะโลงนี่มีหลากหลายประเภท
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบสวยๆอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเราก็คิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราไม่มีเงินล่ะมีแบบหลากหลายราคาไหม
อ๋อ โรงเนี่ยมีหลายรูปแบบมากแล้วก็หลากหลายราคามากคือเริ่มต้นมีตั้งแต่ที่ถูกสุดเลยแบบว่าที่พี่ปุ๊กทำแคมเปญสำหรับคนที่ว่าเขาบริจาคให้กับผู้ยากไร้คนที่ไม่มีเงินซื้อหีบศพอะค่ะอันนั้นเราก็ให้ฟรีเลย
อืมค่ะ โอ้โฮเหรอคะ
ค่ะให้ฟรีเลยให้ฟรีเนี่ยบริการให้ด้วยไปรับศพให้ฉีดยาให้ค่ะ
อ๋อ สาธุ เหมือนเป็นการทำบุญนะคะค่ะ
ทำบุญค่ะเพราะว่าเราทำธุรกิจนี้เราก็อยากทำบุญควบคู่ไปด้วยคือลูกค้ามีทั้งที่เขามีเงินที่เขามีกำลังที่เขาจะซื้อโลงสวยๆแต่ว่าก็มีในส่วนของคนที่ไม่ที่ยากไร้อันนั้นก็เราก็จะช่วยเหลือไปเลย
อืมค่ะ อืม ยากไร้ไม่มี ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างราคาของโลงก็เริ่มต้นที่ 1,500จนถึงไปแบบหลักหมื่นจนถึงเป็นหลักแสนก็มี
อ๋อ โอ้โฮ
อย่างสมมติอย่างใบนี้นะคะ
ค่ะอ๋อข้างบนสุดนะคะ
คุณจอยใบนี้อันนี้เป็นไม้สักทองเป็นไม้สักทองแท้ๆแบบเป็นไม้แผ่นเดียวเลยไม้ขนาดไซส์หน้าขนาดใหญ่มากเป็นแผ่นเดียวไม่มีต่อเลย
โอ้โฮ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลือกลายที่ว่าสวยแบบเป็นไม้ที่อายุเป็นร้อยปีอะค่ะคิดว่าอย่างนั้นอะซึ่งพี่ปุ๊กจะแบบหาไม้พวกวัสดุภัณฑ์พวกนี้มา
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ออกแบบหีบให้เรียกว่าเป็นคุณภาพเหมือนกับพรีเมียม
อืม ค่ะ
ค่ะอย่างนั้นอันนี้ก็ไว้สำหรับอย่างบางทีพระเกจิอาจารย์ พระที่สมณศักดิ์สูงๆอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นไม้สักทองค่ะ
ที่ต้องใส่โลงแก้วค่ะ อ๋อไม้สักแล้วก็มีเห็นมีโลงแก
เป็นโลงแก้วเป็นโลงแก้วแบบอย่างนั้น
้ ว ค่ะก็จะ มี หลากหลายให้เลือก
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็มีหลากหลายราคา
หลากหลายราคาใช่
เช่นเดียวกัน
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเรามีกำลังซื้อมีกำลังความสามารถในการจัดงานเขาจะมี budget มีงบประมาณของเขาอยู่เท่าไหร่
ค่ะ เราก็จะเป็นคนแนะนำ
เราคุยกันค่ะเราก็จะคุยกับลูกค้าตรงๆเลยว่าโอเคงบประมาณเท่านี้นะ
ค่ะ
เราสามารถจะทำอะไรให้ได้บ้างทั้งหมด
คอยให้คำทุกๆอย่างเลยเนาะไม่ใช่เพียงแค่พอได้ยินคำว่าสุริยะหีบศพอาจจะคิดเอ๊ะขายแต่แบบ
ทุกเรื่องทุกเรื่อง นึกว่าขายแต่ลงไม่ใช่
โลงศพหรือเปล่า
นี่ไปจนถึงขนาดจัดของไหว้
เออ
ของที่มาไหว้ไหว้เชงเม้งก็ยังจัดเลยค่ะ
เอาเหรอคะอุ้ยดีนะ
มีอาหารมีอะไรทุกอย่างมีทำให้ครบหมดเลย
บางทีก็แบบช่วยเรียกว่าอะไรย่อเวลาให้มันแบบว่ามัน
ทุกอย่างคือลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายมากใช่พอลูกค้าถึงตอนนั้นหนึ่งคือเสียใจอยู่แล้วด้วยสองก็ต้องแบบว่ารับแขกด้วย
สบายมากยิ่งขึ้น ใช่ บางทีเราแบบ วันนี้จอยขอโอกาสไปดู
ยินดีค่ะ
โรงงานเพราะว่าก็ไม่เคยว่าไปดูโรงงานหลากหลายที่แล้วนะคะจะอาจจะไปผลิตอย่างอื่นแต่ว่าวันนี้จะได้มีโอกาสไปดูโรงงานทำหีบศพ
เดี๋ยววันนี้ ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวพาไป
ได้ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่ปุ๊กพาไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าพี่ปุ๊กจะพาจอยไปบุกโรงงานในการทำโลงศพกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างช่วงหน้านะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็น เนื้อเต้น
มาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะจอยเรียกว่ามาบุกที่โรงงานสุริยาหีบศพเลยทีเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะพี่ปุ๊กพามาก็ไม่ไกลจากที่
ที่ที่
หน้าร้าน
ที่หน้าร้านไม่ไกลกันเลยแล้วก็ที่โรงงานเนี้ยก็คือเราจะเป็นจุดที่ว่าเราผลิตหีบศพนะคะก็อย่างตั้งแต่ขั้นตอนที่ว่าเรานำไม้มาประกอบให้เป็นรูปร่างในลักษณะของหีบศพทีนี้ก็จะมีหลายๆรูปแบบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการทำลายติดลายนะคะการบุที่นอนภายใน ไม่ว่าจะเป็นโลง
คือสำเร็จที่นี่เลย
สำเร็จที่นี่เลยค่ะ แล้วก็เวลาถ้าเกิดว่าเราจะออกไปบริการลูกค้า มีบริการมีพนักงาน
โอ้เห็นว่ามีทั้ง รถตู้รถบัส
รถบัสด้วยค่ะ อย่างบางทีธรรมเนียมจีนที่ว่าลูกหลานจะต้องนั่งไปส่งบรรพชนนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องนั่งไปในคันเดียวกันจะมีที่วางหีบศพแล้วก็ลูกหลานนั่งไปส่งด้วยพี่ก็เลยทำเป็นในรูปแบบของรถบัสแอร์เพื่อที่จะได้เดินทางสะดวก
เรียกว่าอย่างที่เคยบอกก็คือ one stop service
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่เลย นะคะแต่ว่าโรงงานนี้ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการดูไม้
ค่ะ
หาไม้
ประกอบ
ออกแบบประก่อบ
ใช ทุกอย่าง
พ่นสีตกแต่งมีอะไรทางด้านหลังบ้างในโซนเนี้ยค่ะ
ตกแต่งให้สวยงาม ก็จะมีที่เป็นในโซนของการพ่นสีการทำสีแล้วก็โซนของการที่ว่าเลื่อยไม้
ค่ะ
ช่างเขาก็จะทำการประกอบให้เป็นรูปลักษณะของหีบศพขึ้นมาแต่ละรูปแบบมีหีบเนี่ยตั้งแต่ที่ว่าธรรมเนียมไทยถ้าอย่างธรรมเนียมไทยก็จะเป็นพวกนี้นะคะที่เห็นตามรูปแบบแล้วก็มีธรรมเนียมจีนธรรมเนียมจีนก็จะเป็นโลงจำปา
อืม ค่ะ อา ที่เป็นแบบ
โลงจำปาที่เป็นรูปลักษณะเหมือนดอกจำปาเป็นโลงจีนสำหรับฝัง
อ๋อค่ะ อืม
แล้วก็โลงของคริสต์ก็จะเป็นลักษณะหกเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะถ้าของอิสลามเขาก็จะใช้แบบเรียบง่ายเลยเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเพราะอิสลามเขาจะจบในวันเดียว
อ๋อ อ๋อก็คือแตกต่างกันไป
ค่ะ แตกต่างกันไปอย่างสมมุติว่าโรงพวกนี้จะเป็นโรงสำหรับที่เราจำหน่ายนะคะก็จะออกแบบให้มีความสวยงามมีหลายหลายลักษณะให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่งบประมาณของลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างสมมุติว่าถ้าโรงแบบนี้ค่ะก็อันนี้พี่ปุ๊กออกแบบมาสำหรับที่ว่าทำบุญบริจาคที่ว่าฟรีอะค่ะ
อ๋อ ที่น้องจอยไปทำบุญมาก็คือ
ที่ค่ะที่คุณจอยทำบุญบริจาคทำหีบศพให้กับผู้ยากไร้อะพี่ปุ๊กจะให้โรงแบบนี้เลย
ค่ะ สวยเลยนะตอนแรกจะคิดว่าแบบอาจจะเป็นแบบโรงไม้ธรรมดาทั่วๆไป
ไม่ก็มีลวดลายแล้วก็ตั้งโชว์ตอนที่พระสวดก็ตั้งโชว์ได้เลยแล้วก็เผาใบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ปุ๊กก็จะมีรถไปส่งให้ด้วยทั้งรับศพทั้งฉีดยาทั้งอะไรก็มีให้ครบถ้วน
แต่นี่ตกแต่งให้สวยงาม อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างบางเคสที่ว่าผู้สูงอายุเยอะๆลูกหลานก็เขามีความรอบคอบว่าถึงเวลานั้นแล้วเกิดเขาจะต้องแบบอาจจะเสียใจแล้วก็เหมือนกับสับสนใช่ทำอะไรไม่ทันเขาก็มาสั่งจองไว้ก่อนอันนี้ก็มีนะคะแล้วก็อีกความเชื่อหนึ่งก็คือความเชื่อที่ว่าเหมือนกับสะเดาะเคราะห์
อืมทำอะไรไม่ทันอาค่ะ อา ค่ะ อืม อ๋อ
เหมือนกับต่ออายุ
อาค่ะ
อย่างนี้ค่ะก็มาซื้อมาจองไว้ก่อนก็มีหีบที่ด้านบนเนี้ยจะมีที่ซื้อไปแล้วแล้วก็จองไว้ก่อนก็มีเยอะอยู่
อันนั้นเพื่อสะเดาะเคราะห์
ค่ะที่ว่าต่ออายุอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะใช่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคน
อ๋อเหรอคะโอ้ดีจังเลยค่ะ แต่ละบุคคลไป
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันเตรียมพร้อมมันจะเป็นแบบเรื่องไม่ดีหรือเปล่า
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดทุกคนมีจิตที่คิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นอะไรที่เป็นสัจธรรมนะ
เดี๋ยวนี้ ที่มันจะต้องเกิดขึ้น
ว่าเกิดแก่เจ็บตายความตายมันก็เป็น
อืมๆ
part หนึ่งของสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเจออ่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างพี่ปุ๊กอ่ะก็มีความโชคดีพี่ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่นะคะที่พี่ได้มาทำอาชีพที่ว่าเกี่ยวกับธุรกิจหีบศพตรงเนี้ย
อือฮึ
มันเหมือนก็เป็น part หนึ่งของสัจธรรม ซึ่งเวลาเราทำธุรกิจอย่างเงี้ยอย่างหีบเงี้ยอย่างที่พี่เคยคุยไปว่าเราก็เอาใจของเราไปอยู่ในใจของคนที่เขาสูญเสีย
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะทำออกมาทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะ
อืม
ได้ support คนในเวลาที่เขาสูญเสีย ในเวลาที่เขาเสียคนที่เขารักไป
เหมือนได้ช่วยเหลือด้วยเนาะ
ได้ช่วยเหลือคนด้วย
ค่ะ
ที่มาที่สุริยาหีบศพจบในที่เดียว
ทุกอย่างก็จบในทีเดียวค่ะตอนนี้เรียกว่าถึงเป็นจุดเด่นของสุริยาหีบศพไม่ใช่เพียงแค่มีแค่หีบศพแต่ว่ามีในเรื่องราวของพิธีต่างๆการบริการต่างๆครบวงจร
ค่ะ ใช่ค่ะ การบริการ ครบถ้วน ค่ะ
เป็น one stop service ก็ได้
ใช่ค่ะ คือตอนหลังที่เราพัฒนาธุรกิจแล้วเนี่ยเราก็มีมุมมองที่ว่าลูกค้าเนี่ยมีทั้งที่มีเงินมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อหีบสวยๆแบบนี้นะคะให้กับผู้ที่จากไปกับที่เขาไม่มีพี่ถึงทำแคมเปญขึ้นมาว่ามอบหีบบริจาคหีบฟรี
ค่ะ ให้กับ
ที่เขาได้ทราบที่เขาไม่มีก็สามารถติดต่อมาขอหีบ ฟรีได้เลยค่ะตรงนี้
ค่ะ คือซึ่งทางสุริยาหีบศพก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
สำหรับผู้ยากไร้ ถือเป็นการตอบแทนเพื่อสังคมด้วยนะคะกับการบริจาคโลงศพเพื่อผู้ยากไร้แต่ช่วงหน้าค่ะไปฟังเรื่องราวของเขากับการมีธุรกิจที่สร้างชื่อมายาวนานค่ะพบกันนะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็น เนื้อเต้น
ตอนเด็กๆเห็นว่าพี่ปุ๊กก็แบบเหมือนวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แบบ
คือตอนที่พี่เกิดมาใช่ไหมคะแล้วพอพี่จำความได้อย่างเงี้ยพี่ก็เห็นหีบศพแล้วอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวเลย
ค่ะถ้าเป็นแบบอย่างจอยจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยพอพูดถึงหีบศพแล้วเรากลัว
เราชิน ใช่คนทั่วไปจะเป็นแบบนั้นจะแบบว่า
ค่ะ
บางคนไม่กล้าเดินผ่านบ้านพี่ไม่กล้าเดินผ่านร้านหีบศพเลยเนาะความเชื่อของคนแบบโบราณน่ะแต่ว่าตัวพี่เอง
ค่ะ
พอพี่วิ่งเล่นบางทีเล่นซ่อนแอบในโรงกันกับพี่ๆน้องๆคือพี่เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวแล้วก็มีน้องชายอีก3คนในช่วงที่เรายังเรียนหนังสือเราก็เห็นพ่อเราทำธุรกิจเราเห็นพ่อเราคุยให้คำปรึกษากับลูกค้าให้คำแนะนำกับลูกค้าเราก็คิดว่าโอ้อันนี้แหละเราทำต่อเราต้องทำต่อ
จริงไหมคะ มันเป็นเหมือน
มันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้เราด้วยนะ
แรกๆ แรกๆก็เป็นแรงบันดาลใจที่เห็นคุณพ่อทำ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นจนทำให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราอยากจะทำต่อ
ค่ะ ใช่ไม่ได้เราไม่ได้คิดเลยว่าเราเป็นผู้หญิงนะว่าเราจะต้องกลัวแล้วเราจะต้องมีลูกน้องผู้ชายทั้งนั้นอะไรอย่างนี้เราก็ทำอ่ะเราก็ทำได้แล้วมันก็เป็นความชินด้วยแหละ
ผู้ชายใช่ค่ะ อาค่ะ
มันเป็นความชินที่มันเป็น
แต่ว่าใน
born to be ของเราด้วยแหละ
อืมๆ อืมค่ะ
เนาะ เราก็เลยคิดว่าเรายังไงเราก็ต่อยอดธุรกิจนี้ได้แน่นอน
อืมแต่ในช่วงที่ตอนที่เรามาต่อยอดเนี่ยก็เป็นช่วงที่สุริยาหีบศพเนี่ยมีชื่อเสียงแล้ว
คุณ พ่อทำมาเริ่มมีชื่อเสียงแล้วแล้ว
อือฮึ รู้สึกแบบว่าอุ๊ยเราจะแบกรับความมีชื่อเสียงนี้แล้วต่อยอดให้ดีขึ้นยังไงอะไรอย่างงี้มีแบบกดดันบ้างไหมคะ
ก็อาจจะกดดันบ้างเพราะว่า เขาทำมาดีอ่ะเราก็ต้องพยายามทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
อืมๆดีขึ้นพัฒนาขึ้น
แล้วเราก็ต้องรักษาชื่อเสียงของแบรนด์สุริยาหีบศพอ่ะให้มันอยู่คู่กับประเทศไทยไปตลอดอ่ะเราก็คิดอย่างนั้นน่ะนะคะ
นะ เออๆๆค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องมีความพยายาม
เออค่ะ ค่ะ
แต่ก็ดีมันก็เป็นแรงขับดันของเราที่เราก็ต้องพัฒนารูปแบบของหีบศพอันนี้คือสำคัญพัฒนาคุณภาพของการบริการ
อืม
อย่างลูกน้องอย่างเงี้ยเราก็ต้องเทรนกันตลอดว่าเราออกไปเจอรูปแบบงานแล้วลูกค้าของเราจะเป็นผู้ใหญ่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยเราทุกอย่างอ่ะมันจะต้องเนี้ยบอ่ะมันจะต้องครบถ้วนอ่ะมันจะต้องพรีเมียมอ่ะเราต้องคิดอย่างนี้
ค่ะ อือฮึ เออใช่ ทั้งพนักงานก็ต้องแบบสุภาพเรียบร้อยดูแลดีบริการดี
สุเรียบร้อยค่ะ ถูกต้องค่ะใช่
เออนะคะ
เน้นมาก
เน้นมากอืมเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบริการไม่ใช่เพียงแค่เหมือนขายหีบศพเท่านั้น
ไม่ใช่ขายหีบศพเท่านั้นแล้วก็ทำได้แค่ครั้งเดียว
เราทำทุกอย่างเปรียบเสมือนกับว่าเขาเป็นญาติเราเลยประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแค่ลูกค้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ เราเอาใจเราไปนั่งอยู่ในใจเขา
เรียกว่าตรงเนี้ยอยู่มายาวนานทำยังไงบางทีแบบมันถึงจุดหนึ่งแล้วบางถ้าเป็นที่อื่นๆนะคะหรือว่าธุรกิจอื่นๆก็อาจจะแบบเออ
ค่ะ
หายไปเฟดออกไปแต่ว่าทำยังไงถึงให้อยู่แบบยาวนานแล้วก็เป็นที่รู้จักมาจนถึงปัจจุบัน
พี่ว่าหัวใจหลักนะคะของการทำธุรกิจหีบศพ
อืม
คือเราต้องมีการตื่นตัวต้องพัฒนาเราต้อง branding ตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม
คืออย่างการบริการเนี่ยอย่างที่พี่บอกไปอันนี้คือสำคัญคือเราต้องทำให้ลูกค้าประทับใจรู้สึกเลยว่าสิ่งที่เรามอบให้ทุกขั้นตอนเนี่ยเราทำด้วยหัวใจจริงๆ
เป็นความจริงใจจากเรา
เป็นความจริงใจจริงๆแล้วก็เป็นธรรมเนียมประเพณีที่ถูกต้อง
อืม
อย่างเรื่องของราคาที่เราแนะนำลูกค้าอย่างเงี้ยก็ต้องให้สมเหตุสมผล
อืม
กับสิ่งที่ลูกค้าให้เรามากับสิ่งที่เราจะตอบรับลูกค้ากลับไปอย่างเงี้ยมันต้องเต็มที่
เรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าอะ
ค่ะ
มาที่นี่จบที่เดียวได้แน่นอนเป็นมืออาชีพอืม
เราเป็นมืออาชีพเราเป็นมืออาชีพในธุรกิจหีบศพ
ค่ะ อา
ก็หัวใจของการทำธุรกิจที่มันอยู่ในสมองของพี่ปุ๊กเลยเนี่ยนะคะที่เป็นหลัก ในความคิดของเราเลยคือหนึ่งเราต้องให้ความสำคัญกับลูกค้า คือเราต้องมองความต้องการของลูกค้า สองคือเราต้องมีความจริงใจ นะคะว่าเราให้ลูกค้าให้ความไว้วางใจเราแล้วเราต้องตอบกลับไปให้เต็มที่กับความไว้วางใจที่ลูกค้ามอบให้เราสามเราต้องมีคุณธรรมคุณธรรมก็คือว่าเราต้องคิดเลยว่าเราทำทุกอย่างเนี่ยให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็ดีที่สุด เต็มความสามารถค่ะ
แต่ทุกอย่างมันจะออกมาดี
ทุกอย่างมันจะออกมาดี
มันจะตอบโจทย์ให้กับเราเองใช่ไหมคะ
มันจะธุรกิจทุกธุรกิจนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามี3หัวข้อนี้รับรองว่ามันจะเดินหน้าต่อไปได้เต็มที่
อืม อืม
ค่ะ
การมองเห็นความสำคัญของลูกค้าและบริการอย่างจริงใจกับการทำธุรกิจอย่างมีคุณธรรมเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้สุริยาหีบศพอยู่มายาวนานจนถึงทุกวันนี้ค่ะจอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
King Power สาขาศรีวารีกลับมาเปิดบริการแล้ววันนี้ พบกับไลฟ์สไตล์แห่งใหม่ ย่านบางนาลาดกระบัง เดินทางสะดวก King Power Shop and Hop Weekend Market ให้คุณช็อปมันกินฟินเช็คอินได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ช็อปมันกับสินค้ากว่า 10,000 รายการที่ไม่มี flight บินก็ช็อปได้ และโซนพิเศษ Weekend Market ที่รวบรวมร้านค้าชื่อดังจากโลกออนไลน์กว่า 40 ร้าน กินฟินกับสตรีทฟู้ดชื่อดัง ร้านดังในตำนานกว่า 30 ร้าน และลานเซิร์ฟสเก็ตใหญ่กว่า 1,200 ตารางเมตร พบกันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มที่ King Power ศรีวารี
ขอขอบคุณ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ